ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ทุกท่านด้วยนะครับผม อ่ะก็ เออเมื่อวานนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ อ่ะก็ได้มีการอัปเกรดเพชรตัวใหม่มานะครับผม อ่าซึ่งเป็นเพชรถั่วกลมดุกดิกนะครับ เป็นฉลองครบรอบ สอง ปีของลายเกม Cookie Run นะครับผม อ่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ อ่าพอปีแล้วมันมีฉลองครบรอบหนึ่ง หนึ่งปีนะครับ ความสามารถของเจ้าตัวนี้ครับก็คืออะไรนะครับ ก็ ก็เหมือนที่เขียนในประกาศนะครับ ก็คือมันจะผลิตเอ่อเยลลี่ถั่วนะครับอ่าสองเม็ดตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ซึ่งก็คือถ้าเราอัพเต็มเนี่ยจะเป็น สองจุดสอง วินาทีนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยขึ้นจากหลุม สอง ครั้ง แล้วก็คืนชีพ สอง ครั้งนะครับ ด้วยพลัง ยี่สิบสอง นะครับอ่าคืนชีพทั้งผัดแรกและผัดสองผัดละสองครั้งนะครับอ่าก็เป็นเพชรระดับ E นะครับผมเนี่ยระดับ E นะครับ อ่ากับหยดทองคำขาวนะครับ ก็เป็น E นะครับ ซึ่งหยดทองคำขาวนี่ก็หาได้ตามแพ็กเกจนะครับผมอ่าแต่เจ้าเพชรดุกดิกเจ้าถั่วกลมดุกดิกเนี่ยอ่ะต้องซื้อเอาด้วยคริสตัลยี่สิบสอง เม็ดนะครับอ่าสมบัติก็จะได้มานะครับ เมื่อเราอัพเต็มนะครับ ก็เป็นเยลลี่ถั่วหล่นมาจากนะครับอ่าเป็นเยลลี่ถั่วความสามารถก็คือจรวดเยลลี่ถั่วจะหล่นลงมาด้วยโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อัพเต็มก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย หรือ เจ็ด ไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้อัพ อ่า เรามาเริ่มกันเลยครับก็นี่ครับ นี่มันจะผลิตเยลลี่ถั่วออกมาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ไอ้ที่ยิงมานี่คือไอ้สมบัติของมันนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นเยลลี่ถั่วนะครับผม คะแนนน่าจะประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะครับ คะแนนต่อเม็ดหนึ่งนะครับผม น่าจะประมาณนั้นนะครับผม อ่า ซึ่งคะแนนนี่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะแนนนะครับ คะแนนก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าใช้การทำคะแนนเนี่ย อ่ะ มันใช้ทำคะแนนไม่ได้เลยนะครับผม เนี่ย เพราะคะแนนมันนิดนึงนะครับผม เนี่ย อ่า เนี่ย มันก็จะ เออ มันก็จะผลิตอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ สองจุดสอง วินาทีนะครับผม อ่า อ้าว Special Force มาครับ เนี่ย คะแนนเนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะเก้าล้านกว่าเองเนี่ย อ่ะ จะสิบล้านเองอ่ะ เออ เนี่ยก็สิบล้านอ่ะ สิบล้านแค่เข้าด่านเนี่ยครับ อ่า ตัว H นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ ของฉลองครบรอบ สอง ปีนะครับผม อ่า ก็ เออยังไงอะฉลองครบรอบสองปีอะเออของของไลน์เกม Cookie Run อะ นั่นแหละ ซึ่งมันจะมีสองชุดนะครับ มาให้เก็บตัวอักษรนี้นะครับผม ซึ่งมันจะสุ่มเอานะครับ ว่าจะได้ตัวอักษรอะไรนะครับผม เนี่ยตามด่านนี้ครับ ก็เหมือนกับ คราวที่แล้วครับที่เก็บไอ ชิ้นส่วนปั้นมนุษย์หิมะนะครับผม อ่า ก็จะเหมือนกันนะครับผม ซึ่งไอปั้นมนุษย์ปั้นมนุษย์หิมะคราวที่แล้วนะครับ ผมก็ เล่นเกือบไม่ทันนะครับ เนี่ย ก็มาปั่นเอาวันสุดท้ายทันด้วยนะครับผม อ่า แต่ไอตัวอักษรนี้มีสองชุดนะครับ <coughs> ชุดหนึ่งนี่ครับก็ จะแจกคริสตัลนะครับ ชุดละยี่สิบนะครับผม อ่า ซึ่งก็สองชุดรวมกันก็กลายเป็น สี่สิบเม็ดนะครับผมคริสตัลนะก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผม อ๋อสมบัตินี่ เดี๋ยวพูดถึงสมบัตินิดนึงนะครับ ก็เหมือนเยลลี่โคนะครับเนี่ย มันก็จะยิงมานะครับ แต่ว่าจะเป็นเยลลี่ถั่วนะครับอ่ะอย่างที่เห็นนะครับ อ่า นี่ก็ คะแนนก็ได้แค่ยี่สิบสองล้านเองนะครับ ซึ่งถ้าคะแนนถ้าจะทำคะแนนจริงๆอ่ะ ถึงด่านนี้ต้องประมาณ ห้าสิบล้านนะครับ ถึงตรงเนี้ยต้องห้าสิบล้านนะครับ ถึงถึงจะเรียกว่าโหดนะครับผม อ่า ตัวดีตัวตัวคิวครับ ไม่รู้มีหรือเปล่าครับ เก็บไว้ก่อนครับ อ่า นี่ครับ อ่า นี่ก็จะคืนชีพนะครับผม ก็เหมือนกับ หมาปุกปุยกับนกหวีดนะครับผม แต่ว่าคืนชีพน้อยกว่านะครับ แล้วก็จำนวนครั้งที่คืนชีพจะน้อยกว่านะครับ อ่า นี่ครับ นี่คืนชีพด้วยพลังยี่สิบสองนะครับผม อ่า จบแล้วครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า นี่ครับ นี่ อีเวนต์ฉลองครบรอบสองปีนะครับ ระยะเวลาอีเวนต์ถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ เวลา เอ่อ บ่ายสามโมงนะครับ อ่ะ ก็ special episode หนึ่งและสองไม่ได้รวมอยู่ในอีเวนต์ ต้องรวบรวมตัวอักษรชุดแรกให้ครบ จึงจะสามารถรวบรวมชุดที่สองได้นะครับ อ่ะ ซึ่งของรางวัลก็จะประมาณนี้นะครับ มีหัวใจด้วยนะครับ อ่า ถ้าเป็นกุญแจจะดีกว่านะครับเนี่ย อ่า แต่ไม่เป็นไรครับ ดีกว่าไม่แจกครับ ไหนดูดิว่ามีอะไรให้แลกบ้างครับ เอ่อ แลกอันนี้ไปก่อนก็ได้ ซึ่งผมเนี่ย <laughs> คือไม่เก็บเลยเนี่ย อ่ะ ก็แรกๆก็กะจะเก็บไปซื้อแหวนนะครับ แต่ตัดสินใจไม่ซื้อละ ก็แลกๆไปนะครับผม แลก เออ อันนี้เป็นเลเวลกับกุญแจนะครับ แล้วก็ช่องขยายสมบัตินะครับ ผมก็จะแลกประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ